สวัสดีค่ะ วันนี้ครูแป๋วจะพาเด็กๆฝึกการอ่านแจกลูกสะกดคำบทที่ 4 กลัวทำไมนะคะ ไปฝึกอ่านพร้อมๆกันเลยค่ะ ทาง ทอ อางอ ทาง ฟืน ฟอ อือ นอ ฟืน ยุง ยอ อุ งอ ยุง พัด พอ อะ ดอ พัด กลัว กรอ อัว กลัว ชื่อ ชอ อือ ชื่อ ชื่อไม้เอก ชื่อ กาง กอ อางอ กาง ร้าย รอ อายอ ราย รายไม้โท ร้าย ลืม ลอ อือ มอ ลืม มืด มอ อือ ดอ มืด มุม มอ อุ มอ มุม จุด จอ อุ ดอ จุด สุด สอ อุ ดอ สุด โน้น นอ โอนอ โนน โนนไม้โท โน้น ค่อย คอ อยอ คอย คอยไม้เอก ค่อย เดี๋ยว ดอ เอียวอ เดียว เดียวไม้จัตวา เดี๋ยว ทัน ทอ อะ นอ ทัน มัว มอ อัว มัว อาจ อ อาจอ อาจ สาบ สอ อาปอ สาบ เร่ง รอ เองอ เร็ง เร็งไม้เอก เร่ง เอน อ เอนอ เอน เล็ก ลอ เอะกอ เล็ก ลม ลอโอมอลม ครึ้ม คอรออึมอครึม ครึมไม้โทครึ้ม หนี หอนออีหนี หนาม หอนออามอหนาม หนาว หอนออาวอหนาว หน่อย หอนออยอหน่อย หน่อยไม้เอกหน่อย เหนื่อย หอนอเอือยอเหนื่อย เหนื่อยไม้เอกเหนื่อย อย่าลืมฝึกอ่านกันบ่อยๆนะคะ สวัสดีค่ะ